มา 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 มาเอาเลือดเลย มาเอา มาเลย วิ่งมาจะได้เลือด วิ่งมาเลย ทิ้งแล้วนี่ สามก้อนเลย ด่วน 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 สามก้อนเลย โอ้ มันเอาเลือดมาแจก มันเอาเลือดมาแจกเยอะ ไม่รู้ มันยิงเรา ยิงเราอยู่ บอทหรือเปล่า เอาเหรอ เก็บของนะ เสียงคนหรือเปล่าเนี่ย มีคน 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 เออ มันเข้าไปเยอะจัง อยู่ไหนอะ อยู่ ระวัง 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 อยู่หลังคา
YouTube Premium ราคา 149 บาท ให้คุณได้ทั้งสองอย่างค่ะ YouTube Premium ลองใช้ฟรี 1 เดือน
อยู่
Attack the mark.
Attack the mark. Attack the mark. Attack the mark. Attack the mark.
อืม ของเยอะไหม
Attack the mark. Attack the mark.
หาอยู่หาอยู่
Attack the mark.
หาอยู่หาอยู่ กำลังเล่นพับจี
Attack the mark.
อีกเดือนหนึ่ง
คนคือเยอะแท้เลย
ไปขอ
คือเราจะมา
มีคนอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า
มันไง
ทำไมคนเยอะจังโท เออ อ๋อ ไม่รู้ว่ามันมามันเป็นบอทก็เลยฆ่าได้นิดหน่อย <laughs> อ้าวเหรอ ทำไมชุดคุณครูสวยจังเลย มี ไปเราจะไปไหน
อืม
อืม อ๋อ เอาก็ดีแท้
มารับนี่ก็คือเด็กชัยภูมิเลย
หมายถึงอะไรแมวเหรอ ก็ต้องคงต้องเป็นตอนอุดรอ่ะ อุดรมันทางนี้เหรอ อุดรมันเราเลี้ยวไปอุดรตั้งแต่สกลไม่ใช่เหรอ
เราตกไหม
มันไม่ได้เลี้ยว
อ๋อ ขอนแก่นไง
หาแม่ แต่ต้องมาหาแม่ก่อนนะห้ามเอาแมวกลับบ้านเด็ดขาด
ขึ้นรถละโอ้ ได้ ยังพี่เล่นในรถลองดู
ลุงว่ายังไงบ้าง
เล่นไปเรื่อย
ตอนที่เธอเดิน
ๆไม่รู้อะ
เขา
ลองดูก่อน ไม่น่ามา
เขา
ไม่
แมวไง
เออ
เห็นมันพุงใหญ่
ลองดูว่ามันจะเล่นนะ ไม่เมาหรอก
Attack the mark.
เออ
Get in the car.
เห็นพ่อกับแม่พุงใหญ่ทั้งคู่ไง
แม่มันหน้า เมะเลยแม่ เมะอ่ะ อืม
แม่มันมีสีอ่อนนะ
ไม่หมายถึงหน้า แม่เมะเลยอะ ใช่แมวพันธุ์สวย
มีปัง
ไปทางนี้ถูกไหมนี่ทูมันจะข้ามสะพานได้ไหม
ทำไมอเมซอนเปิดอ่ะ
เจอห้องน้ำไหมครับ
อ๋อ งานเข้าแล้วด้วย พาคุณครูไปหน่อยได้ไหมคุณครูอยากให้เราขับแล้วคุณครูจะเข้าห้องไอไปห้องน้ำแล้วก็เข้าเซเว่น โอเค โอเคเดี๋ยวคุณครูเข้าเซเว่นก่อนนะเข้าเซเว่นแล้วก็ไปห้องน้ำอุ้ยเขามีคน อ๋อมีคนไม่อยู่ตอนนี้คุณครูเฝ้ารถให้เขาอยู่ ยังอยู่อยู่เลยเพราะว่าเขาไปหมดแล้วมันที่จริงมันต้องปิดรถไง แต่เขาให้เฝ้ารถเฝ้าไปก่อนแล้วกัน เล่นไปก่อนแล้วกันไปเลย เออเออเข้าเลยเข้าเลย ผมมีคนทิ้งของเต็มเลย โอ้ยได้ฮะด้าม มีเงินมีเงินอยู่28อ่ะ ทูเอาไหม เอา sniper ไหมจะเอาเงินให้นี่ อ่ะเร็วๆจะเอาเงินให้ อันนี้ เก็บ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 เงินเลยโอเค เดี๋ยวครูไปช่วยข้างนอกให้ เติมน้ำมันหรือยังนี่ ไปมาเลย ไปเลย มีคนมาแล้วไปก่อนนะไปเลยนะ มีคนเฝ้ารถละ ไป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  มาเข้าเซเว่น ไปเซเว่น มีคนเหรอ ครับ
สมาชิกนะคะ
โอเค มันวงไม่บีบแล้วทู อืม มาแล้ว <laughs> ได้ที่หนึ่งอุ้ยโทษครับมัวแต่คุยเหรอ คุณลืมเอาของเฉยเลย กินน้ำอีกแล้ว <laughs> อยู่ได้เพราะน้ำอ่ะเคลือบกระเพาะ <laughs> อะไรนะ
ปกติต้องนอนให้หายอยากเลยใช่ไหม คืนนี้ยาวๆทั้งคืน
เออ ใช่ ยิ่งนอนดึกมันก็จะยิ่งหิวใหม่เพราะมันมีน้ำยาไอ้นั่นไงน้ำไอ้ย่อยมันออกมา ทูเหลือ16 คนเองนะ เออ
ไม่มีอะไรเลย
คุณครูขึ้นรถแล้วพร้อมลุยเลยพร้อมบวกได้ทุกที่
มันร่วงเปล่า
ร่วง
ยังมีอยู่
อ่าเสร็จละ ร่วง
มันเป็นแปรงแห้งแปรงไหม
เอาเหรอ
เดี๋ยวค่อย
แปรงแห้งไม่ต้องเข้าเครื่องใช้น้ำ
อืม
ใหญ่เลย มันกำลังทำงาน กินคน
airdrop เหรออยู่ตรงริมน้ำนะ airdrop เหรอพาไปเอาหน่อย นะเออเผื่อได้ชุดพราง อุ้ยได้อีหลีวะ เอ้ยทูทูทูมาเอาไรเฟิลทูมาเอาไรเฟิล ไรเฟิล เอาเหรอ อยากได้ว่ะแต่ไม่มี scope ว่ะเอาไหม เออ ห้องน้ำนี่เหรอเขาก็เห็นรถเราแหละ เขาเห็นรถเราเขาก็รู้แล้วต้องไปจอดไกลๆไปอยู่บ้านหลังหน้าไม่ได้เหรอ นู่นน่ะบ้านหลังโน้นน่ะ ระวังมีคนนะ ใช่ เอาเหลือห้าคนเฉย เรามีไรเฟิล ทูทูเปลี่ยน ทูมาเอาชุดฟางทูจะได้เมียบได้เร็ว
จะได้มีภาษา
ๆ ใช่ไหม โอ้ยทูช่วยด้วย มี airdrop ทูมี airdrop ทู
Attack the mark.
มาอยู่หลังเรา ถ้าอยู่หลังเรามีนะ
แต่ว่า
ไหนวะ ข้าง เอามาหน่อยมาอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้มาอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้ เห็นแสง
Attack the mark.
เอาหน่อยทูเอาหน่อยเราไล่เลยทูไล่เลย ไล่เลยไล่เลย ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ ได้อยู่ได้อยู่กำลังวิ่งไปเล็งไว้เล็งไว้ เล็งไว้เล็งไว้ ไม่เห็นอะยิงรถให้ระเบิด มันอยู่หลัง แจม นั่นนะ ให้มันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูมัน เฮ้ยเราเข้าจุดก่อนไหมเข้าจุดก่อนไหมดู เออขับรถใส่เลย เออโอเคไปเลย เข้าจุดก่อนเข้าจุดก่อนแล้วเข้าวงแล้วเราไปอยู่ตรงนั้น ระวังนะโอ้ โยนไปเลย มันวิ่งขึ้นมาแล้วดูดูดูมันวิ่งขึ้นมาแล้วดูเอามาหน่อย โอ้เจอแล้ว
Help!
เอามาหน่อย แล้วถูก ชนะเฉย เอาวะ เล่นตาแรกชนะเฉยเลยปอนปัญหา วิ่งไปห้องน้ำวิ่งไปเซเว่น PUBG ชนะเฉย
I got supplies.
เออใช่ อ๋อ กูโดนมันยิงเหรอ นี่ไงชุด มัน